แหมโคตรบลูเลยว่ะ ดนตรี Blues คืออะไร และทำไมต้องบลูเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง คำว่าบลูในภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็แปลว่าสีฟ้าสีน้ำเงินใช่ไหม แต่ในอีกทางหนึ่ง มันแปลว่าความเศร้าโศก ซึ่งอันนี้มันบอกเป็นไกลๆแล้วว่าดนตรีบลูเนี่ยมันต้องอยู่กับความเศร้าโศกเสียใจแน่ๆ เพลงมันต้องเศร้าต้องหม่นหมองแน่ เพราะว่า ดนตรีบลูเนี่ยมันเกิดมาจาก ความที่คนผิวสีในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 นะฮะ เขาโดนกดขี่เพราะเขาเป็นทาสอยู่ในตอนนั้นนะซึ่งมันเป็นบาดแผลที่ฝังลึกในใจของคนผิวสีที่อยู่ในระบบทาสเนี่ยมานานมากนะแล้วในช่วงระยะเวลาหลายร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ยฮะ คนผิวสีเนี่ยถูกนำมาใช้แรงงานถูกนำตัวมาจากฝั่งตะวันตกกลางและตะวันออกนะฮะมาใช้แรงงานในพวกภาคเกษตรกรรม มาทำ ไร่ฝ้ายทำไร่ทำนาอะไรอย่างเงี้ย ไร่ยาสูบซึ่ง รัฐที่มีคนผิวสีมากสุดในตอนนั้นนะก็จะมีพวก รัฐแรกเลยคือรัฐนิวออร์ลีนแล้วก็ รัฐลุยเซียนารัฐเวอร์จิเนีย ซึ่งไอ้ระบบทาสเนี่ยมันทำให้คนผิวสีโดนลงโทษโดน ทำร้ายร่างกายโดนทารุณอย่างโหดร้ายนะทั้งร่างกายและจิตใจแถมยังถูกจำกัด สิทธิเสรีภาพในทุกๆด้านนะตั้งแต่ ไม่สามารถ เข้าเรียนได้ไม่มีสิทธิ์เข้าเรียน ฝึกอ่านฝึกเขียนก็ไม่ให้ หรือจะฝึกอ่านเองมันก็เป็นไปได้ยากนะฮะ แล้วก็ไม่มีสิทธิ์ประกอบพิธีทางศาสนาอะไรเลยเวลาเข้าโรงพยาบาล ก็ ไม่มีสิทธิอะไรรองรับคนผิวสีเลยในตอนนั้น คือไม่ใช่แค่เป็นพลเมืองชั้นสองครับแต่เป็นพลเมืองที่ ชั้นต่ำที่สุดในอเมริกาตอนนั้นนะคือโดนกดขี่มากขนาดนั้นนะคุณ คิดว่าเขารู้สึกยังไงลองคิดดูนะ แล้วเพราะที่ชีวิตมันเป็นอย่างนั้นนะมันมีแต่ความทุกข์ความโศกเศร้าต่างๆเนี่ย คนผิวสีที่ทำงานทุกวันแทบไม่มีวันหยุดนะสิ่งที่มันจะ พอช่วยเยียวยาจิตใจเขาได้ก็คือดนตรีก็คือการเล่นกีตาร์ซึ่งส่วนใหญ่ก็กีตาร์นี่ก็ แทบจะ ไม่ค่อยมีคนเล่นเพราะว่ามันก็ หาซื้อไม่ได้แล้วก็ไม่มีเงินที่จะซื้อนะครับ ก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะเป็น เมาส์ออร์แกนที่จะเล่นกัน แล้วก็ ดนตรีเนี่ยก็จะเป็นการ ยังไงครับ ร้องบอกชีวิตที่มันรันทดทุกข์ทรมานเหรอครับเป็นบทเพลงที่ ร้องเกี่ยวกับความทุกข์ทรมาน ความขมขื่น ความปวดร้าวในแต่ละวันที่เขาเจอกันนะครับ จริงๆมันก็คือเพลงเพื่อชีวิตนะ ในความคิดผมมันก็คือเพลงเพื่อชีวิต ที่เขาได้เจอกันในตอนนั้นนะในปี 1861 ถึง 1865 เนี่ย ในตอนนั้นของอเมริกามันมีสงครามกลางเมืองหรือที่เรียกว่า Civil War เกิดขึ้นระหว่างอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้ ซึ่งในสาเหตุที่แท้จริงมันก็ยังคลุมเครืออยู่นะครับมันก็ ยังไม่รู้แต่ว่าที่เขาคาดการณ์ก็คือ มันเกิดจากการที่ อเมริกาเหนือสนับสนุน การ เลิกทาส ไม่มีระบบทาสแต่อเมริกาใต้ยังสนับสนุนอยู่ยังไม่เห็นด้วย และในที่สุดในปี1865เนี่ยในที่สุดเมื่ออเมริกาเหนือเนี่ยชนะสงครามนะฮะ ไอ้กฎหมายการเลิกทาสก็ได้ถูกประกาศใช้อย่างเป็นทางการในปีค.ศ. 1865 ภายใต้อุดมการณ์ที่เชื่อมั่นในความเสมอภาคและความ มีเสรีภาพความเป็นปัจเจกชนที่สมบูรณ์นะนี่พอกฎหมายมันประกาศออกมานะโอ้โหแน่นอนนะคนผิวสีนะ ฉลองเลยครับ แล้วก็เริ่มที่จะ คนที่ทำงานอยู่ก็มีนะที่ยังทำงานในฟาร์มอะไรต่อไปก็ยังมีอยู่ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มออกจากงานมาเริ่มสร้างธุรกิจของตัวเอง เริ่มมีงานหรือทำงานอะไรที่เป็นเจ้านายตัวเอง ทีนี้ก็เริ่มสร้างชุมชนเริ่มสร้างวัฒนธรรมเป็นของตัวเองเริ่มมีผับเป็นของตัวเองมีร้านอาหารมีนู่นมีนี่เป็นของตัวเองนะครับเพราะว่า ไม่ต้องทนอยู่กับระบบทาสอะไรพวกนี้แล้ว และแน่นอนว่ารวมถึง วัฒนธรรมทางดนตรีของคนผิวสีด้วยก็คือดนตรีบลูนะครับซึ่งเขามองว่าดนตรีบลูอ่ะจริงๆแล้วมันก็ เกิดในช่วงนี้แต่จริงๆแล้วไม่ใช่จริงๆมันเกิดจากไอ้ช่วงที่ผมเล่าไปเมื่อตอนแรกนะที่ว่า เกิดจากในฟาร์มในอะไรก่อนแต่ว่ามันมาพีคในช่วงนี้นั่นเองเพราะว่าเขามีอิสระมีอะไรขึ้น ก็สามารถหาเล่นกีตาร์ได้ง่ายขึ้นสบายมีการสังสรรค์กันใช่ไหมในผับในอะไรในมีการพนันมีการเล่นนู่นเล่นนี่เหมือนกับคนผิวขาวนะครับ แต่ว่าแล้วทำไมยังต้องแต่งเพลงที่มันโศกเศร้าอยู่ทำไม ยังต้องมาจมทุกข์จมอะไรอยู่อันนี้มันมีเหตุผลนะครับ เพราะว่าถึงแม้ มันจะ ยกเลิกไปแล้วในทางกฎหมายแต่ว่าไอ้ความเหยียดของคนผิวขาวมันยังมีอยู่ มันยังเหยียดยังแบ่งแยกคนผิวสีอยู่ เราจะเห็นในหนังบ่อยๆเรื่องเหยียดเรื่อง อะไรคนผิวสีที่เข้ามาซ่อมบ้านอะไรเงี้ยครับ ก็ไม่ให้เขา ดื่มน้ำ ในแก้วในบ้าน ก็ให้เอาน้ำมาเองไม่ให้เข้าห้องน้ำ หรือว่าบางที่ที่ มีคนผิวสีเป็นคนรับใช้ในบ้านก็สร้างห้องน้ำแยกออกจากตัวบ้านของตัวเองฮะ มันก็ยังมีเรื่องของการเหยียดผิวเหยียดอะไรอยู่ในปัจจุบันก็ยังมีอยู่ไม่ใช่แค่ตอนนั้นตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับแต่ก็น้อยลงแต่ก่อนจะเยอะมาก ซึ่งไอเหตุผล ทั้งหลายที่ผมว่ามานั้นแล้วก็อีกหลายเหตุผลที่ เขาเจอกันมาเนี่ยไอคนผิวสีเจอมาเนี่ยมันก็ ยังเป็นเขาเรียกเป็นเหตุผลที่ทำให้เขายังแต่งเพลงที่มัน อยู่ความโศกเศร้าอยู่ความที่โดนกดขี่โดนแบ่งแยกอยู่ครับนี่มาพูดถึงเรื่องดนตรีนะครับดนตรีบลูเนี่ยในตอนนั้นน่ะ ภาพลักษณ์ก็คือเขามองว่าดนตรีคนผิวสีเนี่ยในตอนนั้นก็เหมือนกับ ดนตรีคันทรีของคนผิวขาวแต่ว่า จุดเด่นของดนตรีของคนผิวสีเนี่ยมันก็คือเน้นความเป็นปัจเจกชนพยายามฉีกตัวออกจากภาพลักษณ์เดิมที่เคยถูกเหมารวม แล้วก็เคยโดนตราหน้าว่าเป็นพวกแรงงานทาส เนื้อเพลงก็จะแบบ คล้ายกับบันทึกชีวิตประจำวัน ที่สื่อถึงความคิดกิจกรรม ทั่วไปถ้าเป็นเพลงรักก็จะพูดไม่พูดถึงความรักแต่จะพูดถึงเรื่องเซ็กไปเลยไม่เหมือนกับดนตรีของคนผิวขาวที่เกี่ยวความรักความโรแมนติกอะไรทำนองนั้นนะครับและถ้าพูดถึงเรื่อง ความตายเนี่ยก็จะพูดถึงความสิ้นหวังความโดดเดี่ยวไม่ใช่ว่าตายแล้วไปอยู่กับพระเจ้าอะไรเงี้ยไม่ใช่ความมีชีวิตนิรันดร์อะไรแบบคนผิวขาวแต่เป็นชีวิตที่ เศร้าอะเศร้ามากบ่อยครั้งที่เนื้อหามันก็วนเวียน อยู่กับความทุกข์ ความเศร้าโศกโดนทำร้ายร่างกายวนเวียนไปอยู่ในคุก ในผับบาร์ในอะไรพวกนั้นที่มันเป็นชีวิตที่เผชิญกับปัญหาความเหี้ยมโหด การโดนกดขี่อะไรเงี้ยครับ พอมันพูดถึงกันเพลงมันพูดถึงสิ่งแบบนี้มันจะทำให้ไม่เศร้าได้ยังไงทั้งคนร้องทั้งคนฟังนะครับ <laughs> มันก็ ต้องเศร้าไปดนตรีบลูมันถึงเป็นบทเพลงที่ สื่อไม่ใช่สื่อเป็นตัวแทนของความเศร้าโศก ความกดขี่ความอะไรหลายอย่างที่เขาเผชิญที่คนผิวสีเผชิญนะครับ ดนตรีบลูหรือเพลงบลูเนี่ยมันเป็นดนตรีที่ คนผิวสีร้องให้คนผิวสีฟังด้วยกันเองนะยังไม่ได้แพร่ไปถึงคนขาว แต่ว่าก่อนที่มันจะเผยแพร่ออกมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันก็มีผ่าน เรื่องผ่านราวมาผ่าน สล็อต machine
ไม่ว่าจะสิ่งใดนานๆไปก็
ก็ต้องผ่านไอ้พวกเขาเรียกว่าอะไรพวกกองเซ็นเซอร์ของทางค่ายอะไรเงี้ยไอ้เพลงไอ้เนื้อหาที่มันล่อแหลม ที่มันชวนหวาดเสียวที่มัน เศร้าโศกอะไรที่มันอะไรเงี้ยมันก็ต้องผ่านการเซ็นเซอร์เพราะว่าคนผิวขาวมันเขาไม่รับ เขาไม่ชอบในตอนนั้นนะเขาไม่ชอบอะไรที่เป็นอย่างนั้น แม้มันจะเป็นเรื่องยากมากๆแต่ว่าในที่สุดปีคศ1912บทเพลงบลูส์เพลงแรกที่ถูกจดลิขสิทธิ์อย่างเป็นทางการ ปล่อยออกมาให้ คนทั่วไปได้ฟังก็คือเพลง Dallas Blues ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเศร้าอีกแล้ว ที่การที่จะขยายฐานแฟนเพลง ไปได้เนี่ย มันก็ต้องผ่าน ธุรกิจหรือผ่าน อะไรที่เป็นเกี่ยวข้องกับคนผิวขาวทั้งสิ้นเลยไม่ว่าจะ นักแต่งเพลง ไอ้ทางค่ายเพลงเองห้องอัดนู่นนี่ก็เป็นธุรกิจของคนผิวขาวทั้งนั้นเลยนี่เป็นเรื่องที่ ตลกร้ายนะแล้วก็น่าเศร้า น่าเศร้าเหมือนกันนะแต่ว่านักดนตรีผิวดำก็ไม่ย่อท้อนะฮะไม่ต้อง ใช้ระยะเวลาหลายทศวรรษ เป็นเครื่องพิสูจน์ ความสำเร็จของตัวเองก็ตาม ปัจจุบันดนตรีบลูก็ได้วิวัฒนาการมาอย่างต่อเนื่องนะจากรูปแบบดั้งเดิมที่ ผสมผสานการร้องตะโกนและการขานรับ คล้ายกับพวกเพลงในโบสถ์ไม่ใช่คล้ายเขาได้อิทธิพลมาจากเพลงในโบสถ์ ในตอนนั้นนะซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากบทเพลงของศาสนาคริสต์และดนตรีพื้นบ้านของแอฟริกานะครับ ซึ่งต่อมาก็เริ่มมีการ ใช้แซกโซโฟนทรัมเป็ต ใช้ดนตรีอย่างอื่นเพิ่มกลอง เพิ่มกีตาร์ ผสมกลิ่นอายแบบคันทรีเข้าไปมีความเป็น folk song ผสมความเป็นป๊อปผสมความเป็นแจ๊สผสมเข้าไป แล้วก็แล้วแต่ที่ว่าใครจะ นำดนตรีบลูเนี่ยมาต่อยอดยังไง ถนัดอะไรแบบไหนก็ใส่ความเป็นตัวตนของศิลปินคนนั้นเข้าไป โดยศิลปินที่มีชื่อเสียงมากๆเลยก็คือ สไปเดอร์แมน ที่ถือว่าเป็นตำนานเลยก็คือปีเตอร์แชทแมนนะเพราะเขาเป็น นักดนตรีที่ทั้งประพันธ์ทั้งร้อง ทั้งเล่นเปียโนเอง แล้วก็มีเพลงอย่างเพลง Every Day I Have the Blues ที่เขาประพันธ์ขึ้นในปี 1947 นะฮะถือว่าเป็นเพลงบลูที่เป็นมาตรฐาน และโด่งดัง มีโด่งดังมากๆในยุคนั้น ซึ่งเป็นเพลงที่มีความเป็นบลูอย่างเข้มข้น แล้วก็เค้นอารมณ์มาก จนมีคนเอาไปบันทึกแบบทำใหม่โอ้หลายเวอร์ชันมาก และ ถึงแม้ดนตรีบลูในยุคหลังๆเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าความเศร้าโศกความเสียใจมันก็ ลดน้อยลงตามยุคตามสมัยดนตรีบลูตัวจริงจะรู้ดีว่าเพลงบลูที่มันสนุกสนานในปัจจุบันเนี้ยครั้งหนึ่งมันเคยเป็น เพลงที่มัน เป็นความทุกข์ทรมาน เป็นเสียงร้องไห้ของคน ผิวสีที่เป็นทาสในยุคนั้น ทีนี้ลักษณะของดนตรีบลูคืออะไรในการที่เราแบบจะเล่นจะอะไรเงี้ยไอ้ลักษณะสำคัญของเพลงบลูก็คือจะมีการ ใช้ตัวโน้ตที่เพี้ยนจากบันไดเสียงนั่นก็คือ ตัวโน้ต flat five หรือที่เราเรียกกันว่า blue note นะฮะมาใช้แล้วก็มีการเพิ่ม จังหวะ shuffle มีการดันสายมีการสไลด์สาย มีการ ร้องเอื้อนมีการแบบร้อง เอื้อนไปแล้วก็ล้อไปกับเพลงไปมีการขานรับส่ง ส่วนใหญ่ที่คนทั่วไปจะ อาจจะเคยได้ยินหรือรู้จักก็คือ 12 Bar Blue ซึ่งเป็นบลูพื้นฐานนะที่ เล่นง่ายแล้วก็ เรียกว่ามีความเป็นบลู อย่างแท้จริงเหมือนกัน แล้วก็ ในดนตรีบลูเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเขาเรียกว่า improvise จะใช้การ improvise เยอะมาก ต่างไปจากที่เคยอัดเสียงไว้เวลามาเล่นสดก็พอถึงท่อนนี้ที่มันโซโล่งี้เขาก็ improvise ไปเลย เล่นไปตามอารมณ์ของตัวเองไปเลย ซึ่งในปัจจุบันเพลงบลูมันก็ได้แตก แขนงไป เป็นหลากหลายสไตล์ของบลูมีทั้ง บลูร็อกบลูแจ๊สบลูบลูเบอร์รี่ คันทรีบลู มีเท็กซัสบลูเดลต้าบลู ซึ่งหลากหลายแนวนี้ก็จะต่างกันไป มีแบบสมมติอย่างเท็กซัสบลูก็จะ ที่ดังๆเลยก็คือสตีวีเรย์ วอนก็จะเป็นบลูที่โอ้เล่นเร็วๆโซโล่เร็วๆหวือหวานะฮะ หรืออย่าง BB King ก็จะเป็นบลูที่ แบบ เหมือน 12 Bar Blues เหมือน 12 Bar Blues แล้วก็จะเน้นสำเนียงเล่นช้าเน้นการร้องเอื้อนการอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อีกหนึ่งคนที่เด็ดๆแล้วก็คือคุณบลูแฮ อีกหนึ่งคนที่ในยุคหลังนี่ก็มีอิทธิพล ไม่ใช่อิทธิพลเหมือนเป็นคนที่สืบสานแล้วก็เป็นถ้าเห็นชัดก็คือจอห์นเมเยอร์นะที่นำเพลงบลู มาใส่ในเพลงของตัวเองก็เยอะในการเล่นสดก็มีไปแจมกับ นักดนตรีบลูรุ่นใหญ่ๆก็เยอะ อะไร ซึ่งในไทยนี่ก็จะมี อย่าง ถ้าดังๆเลยจะคุณยามินนะฮะเป็นบลูที่เป็นสไตล์ของตัวเองมาก แล้วก็ปัตตภีนะฮะปัตตภีก็บลูแบบขั้นเทพเฮ้ คราวนี้พอทั้งหมดทั้งมวลที่เล่ามา ผมคิดว่าดนตรีบลูมันก็เป็นการสะท้อนที่สะท้อนดนตรีบลูมันคือ ภาพมันคือประวัติศาสตร์ ที่ คนผิวสีก็คือถูกกดขี่ แล้วมันก็ เขาเรียกไงครับคนผิวสีที่ถูกกดขี่ความโศกเศร้าก็นำมาลงกับแนวเพลงบลูนี้ ซึ่งมันก็ถูก สืบทอดต่อมาแล้วก็แผ่ขยายออกไป แตกแขนงนู่นนี่เป็นบลูร็อกเป็นอะไรอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆ ซึ่งปัจจุบันมันก็ผ่านมาเกือบ100 ปีแล้วนะแต่เพลงบลูนี่มันก็ ยังคง มีเอฟเฟกต์กับคนเล่นแล้วก็คนฟังได้ อย่างไม่น่าเชื่อ ซึ่งเป็นเพลงที่ ตอกย้ำ ความหลัง อย่างดีเลยของคนผิวสีที่เคยถูกกดขี่ แล้วก็ถือว่าเป็นดนตรีที่สื่อถึง อิสรภาพ เป็นดนตรีที่ ผมเชื่อว่าไม่มีวันตายครับ